ตรงผมโอเคไหมเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนทุกคนก็
ห้ามขึ้นเขาอ่ะได้ป่ะตรงเนี้ย
วันนี้ทาง clan เกมเมอร์ซีไทยแลนด์ก็จัดกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับภายใน clan ก็กิจกรรม
ตอนนายคุณแบ็คคุณแบ็ค
mini
ครับ
war clan
คุณแบ็คไปประจำตรงต้นไม้ตรงนู้นอ่ะ
ประจำ clan เรานะครับก็
นี่ผม
ก็เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยตรงต้นไม้เยอะๆอ่ะผักพังๆอ่ะ
สำหรับสมาชิกท่านใดที่ว่าได้ ชมคลิปนี้แล้วสนใจก็
โอเคโอเค
ติดต่อมาได้นะก็
อยู่หินนั่นอยู่
เดี๋ยวทำคลิปให้ดู
นี่ก็ยังเหรอครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับเปิดตัวอยู่
เตรียมตัวพร้อมจะเริ่มแล้วนะ
ยิงแม่ง นี่ยิงเจสซี่แนปไปนี่ไม่อยู่ในปาร์ตี้แล้วนี่
เร็ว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 
เอายังวะ
มานำถอยหลังละ
กูมีทีมต้นบ่
ไหนว่าผี
อันนั้น ฮัลโหล
เปิดไปทางนี้นะ
บูมีทีมต้นปะ
โอเค
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูเคลียร์
มีไม่ได้เล่น
เดี๋ยวกูเคลียร์ผีก่อนออกเอายิง
แต่ที่สงสัยตอนนี้คือ ทำไมกูกดพิมพ์มันไม่ขึ้นเนี่ย
เขาอยู่แถว
พร้อมยังพี่มิน
ทีมละเท่าไหร่กี่คนเนี่ยทีมละห้าปะ
พร้อมแล้ว เขาพร้อมยังวะ
ไม่รู้
อ้าว แล้วทีมต้นหายไปไหนหมดเนี่ย
พวกคนนั้นเขาเดินไปกันแล้วอ่ะ
ฮะ
เขาเดินไปกันแล้วสองคนนั้น
น้ำแดดเจน
เดี๋ยวแป๊บนึงพิมพ์ไม่ขึ้นว่ะ
อาจจะไปไหนวะ
เริ่มกันยังเนี่ยถามจริง
เอาครับเริ่มเลยครับแล้วกดพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ว่าไงนะพี่
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ช่วยเขาหน่อย พี่
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับแล้วกดพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค ไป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 ห้องนู้นเลยนะเปีย
ทีมเอเริ่มเลยครับ กดพิมพ์แล้วไม่ขึ้นเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยบอกดิพี่บอกดิ
เราเดินทางขวาไปเดี๋ยวกูเดินซ้าย
บอกแล้วบอกแล้วบอกฝั่งนู้นแล้วเริ่มเลย
บัวบัว
ห้ามเข้าป่านะครับ
โอเค
เราเดินทางขวาไปเดี๋ยวกูเดินซ้าย
ผม ตรงผมโอเคไหมนะพี่แนป
ไม่บอกไม่บอก
อะไรไม่บอกมัน
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้คนไทย
โอ้บ้าบอกจะบอกทำไมเขาเล่นกันมันเนาะ อย่างนี้เราค่อยเล่าห้ามเข้าป่าใช่ไหม
ใครอ่ะคุณนุ่นไก่โอ้คุณนุ่นตากล้องเราครับมุมมี่มุมมี่ ไปแล้วทีมแนปปี้ไปแล้วพร้อมลุย
สีไม่เยอะ
ทีมกูนี่ทีมกูวิ่งไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนไปไหนวะ
ทีมกูหาย ปิดก่อน
ห้ามเข้าป่าแต่เห็นว่าทีมเราเข้าป่าเต็มเลยเนี่ย
วิ่งอ้อม
ทั้งแม่งถูกละ
ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ลงหนึ่ง
โอ้โห ทีมเอ็นได้ไปแล้วหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยสไน
ไปไหนไปไหนระวัง
เสียงสไนลั่น
ไอ้สัตว์
โอ้ยตายเลยกู
ว้าย
สไนอยู่ไหนสไนอยู่ไหน
สไนด์อยู่หลัง
ต้นล่วง
หลังไหนหลังไหน
หลังนู้นน่ะ
นึกว่ามันโดนผีตบ
แถว
ช่างแม่ง
หลังอู่หลังอู่
ต้นมีอะไรกูโดนมันนะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เอาสกากับแม็กมาเก็บไว้ให้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายคลิปไป
เออ
บนโดดอ้าวพี่ตายเหรอ
เดี๋ยวต้นไปเที่ยวไงฝากไว้เลยนะ ฝากไว้ก่อนเด้อ
โอเคครับ
มึงต้องขวาหน่อย
แค่สกากับแม็กไว้อะเหลือสองแม็กอะ โอเค เดี๋ยวจำ
อูตำรวจสองครับ
เกิดอะไรขึ้น
พี่แบ๊กเห็นไหมวะ
กูไม่โดนยิงเหรอ
อูรถเห็นอูรถที่นัตตี้อยู่นะ
เป็นอะไรเพี้ยงมาเป็นอะไร
เฮ้ย เอ้าโทษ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 
ใครยิงแอดมิน
ผมโทษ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 พี่โทษ
ก็ตายไปน่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่ตายเนี่ย ยิงคนผิด เฟิร์สสตาร์แม็ก โดพี่ลูกปืนพี่ได้ปะ
โดเลยโดเลย
อะไร
ของกองเนี่ยเก็บได้เลยเนี่ยตายอยู่หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ
นั่นไงอีกแล้วอ่ะ
เปิดไมค์ ของหน้า
พี่จะเอาอะไรนะ
ได้นะของหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เพื่อนพี่ตายเนี่ยเก็บได้นะ
ผมหลุดเลยพี่
หลุดไปแล้วหนึ่งคน
ต้นนี่แหละกู
ยิงกันตรงไหน
ใครล่วงมาหน้าตาย
เฟิร์สกูหลุดว่ะ
เออเข้ามาดิ
ลงไปฝั่งละหนึ่งละ
คุณต้น
พี่
ต้นที่ตัวชื่อสวัสดิ์ปะ
อยู่ตรงหลังกำแพงครับอยู่ตรงพอดีเลยพอดีเลยครับ
โอเคโอเค
เหลือสองเหลือสอง
โอเค
มันรอ
เพิ่งออกดูให้ก่อน
พี่เหลือกี่คน
ตั้งกำแพงต้องมีตัวไปล่อให้พนาย
หนึ่งคนมั้ง
ทำไมอ่ะ เฟิร์สใครอยู่ตรงมัดหน้ามาเก็ตป่ะมีป่ะ
ไม่มี
มีนะมีตรงรถพยาบาลหนึ่งเหรอครับ
เอาเหรอ
ฮะ
พยาบาลหนึ่งรถพยาบาลหนึ่ง
รถพยาบาลไม่ใช่รถพยาบาลนี่แอดมิน
อ๋อเหรอ
แอดมินจะโดนยิง
อยู่ตรงไหนได้แล้ว
อยู่ตรงกำแพงครับกำแพงครับเนี่ยรออยู่มันรออยู่อ่ะมันอยู่ข้างๆเลยอ่ะติดเลย
ระเบิดไปเลยใครมีตังค์
โอ้ยการติดตาม
คุณแบ็คอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว คุณแบ็คระวังนะตรงนั้น
เฟิร์สกูไปเกิดหน้ามาเก็ตด้วย
ดูของเพื่อนก่อน
หน้ากูดังกูรู้มันอยู่ข้างหน้าแต่กูไม่มีที่ซุ่มห้ามเข้าป่า
อ้าวเร่งมือเลยครับจะมืดแล้
คุณแบ็ค
ไม่มีอะไร
ถ้ามันมาก็บอกกันนะแต่ยิงช่วย
ผมอยู่หลังใครเนี่ยระวังนะตรงนั้นมีตัว
โอ้ใจเย็นใจเย็น
พี่ผมอยู่ตรงมุม market อะมีคนนะ ผมจะไปเกิดน่ะ
ฝั่งนัตตี้เหลือสองเนี่ยเหรอ
เหลือสองแล้ว หลุดอ่ะ
มีเหลือสาม
ตายแล้ว
อยู่อู่สองใช่ปะอยู่อู่สองใช่ปะ
หลังอู่อะตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
ทีมบีทีมก็ทีมบี
ใครอยู่หน้าอู่ใครดูหน้าอู่มั่งเนี่ย
เอากระเป๋าใหญ่ออกได้
ไม่มีเลย
ก็ได้เพราะ
อ้าว
ของเพื่อน
ผมดูเองผมดูเอง
ดีนะตี้นะ
ผมเกิดตรงมุม market นะผมกำลังเกิด
เกิดแล้วอามินเกิดแล้ว
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย เอ็มเบียเอ็มเบียมาเลยเอ็มเบียมาเลย
พี่แนบแอดอามินหน่อย
โอเคครับผม
พี่แบ็คเขียนมันบ้างพี่แบ็ค
เอ้ยนี่ใครเนี่ย
ผมอามีนะ
สวยสวยสวย
อุ้ย
คุณแบ็ควิ่งกลับมาคุณแบ็คคุณแบ็ค
อือหือ
คุณแบ็คสไน
ตามใครไม่ทันเลยครับ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหนวะอีกตัวอยู่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวัง
อามีไม่รับตี้อะ อารามีไม่รับตี้อะ
กำลังเข้าไปนะ
อ้าวล่วงไปอีกหนึ่งแล้ว
เหลือกี่ตัวพี่แนบ
มันอยู่ตรงไหนบ้าง
บูมมี่ทีมบูมมี่เหลือกี่คน
หนึ่งคนครับหนึ่งคน
อ้าวทีมเขาเหลืออีกหนึ่งคนนะหากันเอา
แล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างเฟิร์ส
ไม่รู้ไม่รู้
ของก็กองอยู่เงี้ยนะมาเก็บเอา
หลังโกดังที่ยิงผมเมื่อกี้
คุณแบ็ค ยืมเมาส์เซอร์ก่อนนะ
ดูนะตายตัวใหม่กันนะ
ไอ้คนนึงอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เออว่าแต่อีกคนหนึ่งไม่อยู่ไหนวะเนี่ยช่างภาพกูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ อ้าวทีมกูใครรู้อีกอะ
ยังไงพี่มินตอนนายยังไม่ร่วงระวัง
เหรอ ฝั่งคนนั้นเหลือกี่คนครับ
เหลือหนึ่งคน
ฝั่งนู้นเหลือคนเดียวนะ
ทีมเราเหลือกี่คนนะครับเหลือสองป่ะ
สาม
เมื่อกี้มันสามไม่ใช่เหรอใครหลุดอ่ะ
ผมหลุด
โอเคสไนหาเอา
เอาเหลือชั้นใน
ตายแล้วจะมืดอีก
ที่เหลือเข้าไปนี่เก็บของได้เลยป่ะหรือยัง
อะไรนะ
อยู่ตรงหลัง market เปล่าวะ เอ้ยหลังบ้านสองชั้นเปล่า
เหลือกี่ตัวกันแน่พี่แนบ
ฝั่งนู้นเหลือคนเดียวครับฝั่งนู้นเหลือคนเดียว
เหลือตัวเดียวสไนตัวบวกหมดแล้ว
แล้วผมวิ่งแล้ววิ่งไปโรงพยาบาลแล้ว
นัตตี้เขาเข้ามาเก็บของนะนัตตี้
โอเค
เอ้า
นัตตี้หลุดอ่ะ
อะไรวะ
อ้าวฝั่งแนปปี้หลุดหมดเลยวะ